สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาทดลองทำน้ำเขียวกันนะครับ ทำน้ำเขียวสูตรง่ายให้นะครับ มีส่วนผสมแค่ สิ่งเดียว คือ อามิอามิหรือกากผงชูรสนะครับและก็ หัวเชื้อนะครับ ขั้นตอนง่ายให้นะครับก็ เท หัวเชื้อ อามิอามิไปสักเล็กน้อยนะครับ ให้พอน้ำ ขุ่นๆนะครับ ให้พอน้ำขุ่นๆนะครับ อย่าใส่เยอะนะครับ แค่นี้ก็ ก็ก็เยอะแล้วนะครับแค่นี้ก็เยอะแล้ว ก็ เขย่าเขย่าเขย่านะครับ ถ้าทำในกะละมัง โตๆก็ได้นะครับอันอันนี้ก็ทดลอง กับขวดน้ำนะครับ ให้เห็นกันชัดๆนะครับจะได้ รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลง ได้ให้นะครับ
ปีนัวมาทำแรก
ครับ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 เขย่าเขย่าเขย่านะครับอ๋อก็ จากนั้นก็ เท หัวเชื้อน้ำเขียวนะครับเทหัวเชื้อน้ำเขียว ครับเทหัวเชื้อน้ำเขียวนะครับ เทเข้าไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ เขย่าเขย่าเล็กน้อยครับ ให้มันเข้าเข้ากันนะครับ แค่นี้เองครับ ใช้เวลา ไม่เกินสามวันรับรองเขียว รับรองเขียวแน่ๆครับเขียวชัวร์นะครับ แต่ว่าต้องไปตั้งในบริเวณที่โดนแดดเยอะๆสักหน่อยนะครับเปิดเปิดขวาออกนะครับเปิดขวาออกเพื่อไม่ให้ เกิดแรงดันนะครับ รับรองว่าภายในสามวันรับรองน้ำจะเขียว นะครับไม่จำเป็นต้องไปใส่ปุ๋ย สูตรต่างๆนะครับ ใส่แค่นี้ ได้ผลชัวร์นะครับ